เราสองคนเป็นแก๊งปากชมพูนะคะ ที่สักปากมาจากร้าน Facial Art นะคะ แล้วก็หมอบอกว่ามั่นใจมากเพราะไม่ต้องแต่งหน้าเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็มีชีวิตแบบไม่จืดชืดแล้วนะคะ
นี่ดูปาก
ตอนทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยแบบคือไม่รู้สึกอ่ะ
อันนี้ทำสีอะไรคะ
ทำเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ
อ๋อของนิกกี้ก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะแต่เป็นสีชมพูตัวใหม่นะคะไล่โทนสีนะคะยังไงก็ถ้าใครสนใจไปสักได้นะบ๊ายบาย
ใช่ ใช่ค่ะไม่เจ็บด้วยร้านก็สะอาด
บ๊ายบาย โอเค thank you นะ
ค่ะ กลายเป็นคนแค่เลยอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอแก๊งปากชมพูอีกคนนึงแล้วนะคะ หนึ่งในนั้นที่เคยสักคิ้ว3 มิติ ตาบนและเพื่อตาโตแล้วก็ปากชมพูนะคะ ก็คือแพตตี้จากบูซันยองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็แพทก็สักปากแล้วก็ ขอบตาแล้วก็คิ้วนะคะ ก็ทำให้แบบว่าคือชีวิตประจำวันสามารถแบบว่าออกไปข้างนอกได้เลยล้างหน้าเสร็จไม่ต้องแต่งหน้าออกนอกบ้านได้เลย สามารถแบบว่ากล้าที่จะออกไปหน้าสดได้ หรือไม่ก็แบบแต่งหน้าบางๆอ่อนๆก็ได้ไม่ต้องแต่งหน้าเข้มเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ที่สำคัญนะคะจะบอกว่าตอนทำก็ไม่เจ็บด้วยนะคะ อาจารย์มือเบามากถ้ายังไงสนใจก็ไปสักกันนะ
ใช่
จะได้เป็นแก๊งปากชมพู
โพสหน่อย